เฮ้ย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 
อยากจะเต้นหน้ารถแห่แต่เต้นไม่เป็นจะทำไงดีคะ
เราเอาไว้ประทาน อาหารมาหลายปีก็มีวิแววจะหายประทาน
สาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอาย เต่างอย สาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอาย เต่างอยเต่างอย ควายตำปีไก่คักคักเก็บควายตำปีอาควายตำปีเด็ดอีหลียันควายตัวใหญ่ปีตัวนี้น้อยควายสีตำในจังใดเสียงตำดัง สาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอาย เต่างอย
เสียงฟ้าห้อง ห้อง ห้อง น้องซึมเศร้าเอาไว้ประทาน
ควายตำปีไก่คักคักเก็บควายตำปีอาควายตำปีเด็ดอีหลียันควายตัวใหญ่ ปีตัวนี้น้อยควายสีตำในจังใดเสียงตำดังตับตับตับ สาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอาย เต่างอย
เสียงฟ้าห้อง ห้อง ห้อง น้องซึมเศร้าเอาไว้ประทาน
สาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอาย เต่างอย ควายตำปีไก่คักคักเก็บควายตำปีอาควายตำปีเด็ดอีหลียันควายตัวใหญ่ ปีตัวนี้น้อยควายสีตำในจังใดเสียงตำดังตับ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  สาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอาย เต่างอยเต่างอย เต่างอย เต่างอยไม่มีสงคราม
เป็นไงบ้างครับผมกับท่าเต้นหน้ารถแห่ถ้าเพื่อนชอบใจครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับผม และถ้าเพื่อนคนไหนชอบเต้นท่าแบบนี้ครับอย่าลืมแชร์ไปให้เขาในเฟซด้วยนะครับผมคลิปใหม่มาทุกวันอังคารศุกร์เสาร์กดกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสวัสดีคู่มือมนุษย์ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สาวต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอายต้องมารอคอยอาย เต่างอยเต่างอย